ที่แท้เป็นอดีตแฟนหนุ่มนักร้องสาวคนดัง เน็ค นฤพล นักแสดงจากภาพยนตร์ สัปเหร่อ เรียกว่าเป็นภาพยนตร์ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ สำหรับภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อ ภาพยนตร์แนวสยองขวัญตลก ที่เข้าฉายเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำกับโดยธิติ ศรีนวล ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาคแยกจากซีรีส์เรื่อง ไทบ้านเดอะซีรีส์ ที่ได้เสียงชื่นชมจากผู้ชมไปได้อย่างล้นหลาม เพราะเป็นภาพยนตร์สยองที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร และอีกหนึ่งนักแสดงในเรื่องอย่างเน็ค นฤพล นักร้องหนุ่มจากค่ายแกรมมี่โกลด์ อดีตแฟนหนุ่มของสาวมินตาอินทิรา ยังได้รับเสียงชื่นชมในเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งเน็คยังร่วมงานกับศิลปินรุ่นใหญ่ในค่ายมาแล้วมากมาย แถมยังมีแฟนคลับติดตามความเคลื่อนไหวและผลงานของหนุ่มเน็คผ่านทาง ไอจี